อัปเดตนะคะหลังจากเมื่อ 6 วันที่แล้วเนี่ยเราได้ฟังข่าวดีกันไปแล้วเนาะเรื่องสมรสเท่าเทียมผ่านวาระ 2 และวาระ 3 ไปแล้วนะคะ ในส่วนของสสและในวันนี้นะคะวันที่ 2 เมษายนก็ได้มีข่าวดีอีกครั้งหนึ่งนะคะคือสมรสเท่าเทียมเนี่ยผ่านวาระที่ 1 ของสมาชิกวุฒิสภาแล้ว คือด่านของสวเนี่ยจะมี 3 วาระด้วยกัน แล้ววันนี้เนี่ยผ่านวาระที่ 1 ไปแล้วนั่นหมายความว่าอีกภายใน 60 วันนับจากนี้นะสมรสเท่าเทียมเนี่ยก็จะเข้าสู่การพิจารณาของสวในวาระที่ 2 และ 3 ซึ่งเขาก็คาดการณ์กันนะคะว่าจะเป็นวันที่ 8 กรกฎาคมนี้นะที่จะมีการพิจารณาในวาระที่ 2 และ 3 พร้อมๆกัน ซึ่งเพื่อนๆฝากติดตามรอดูด้วยนะคะ ถือเป็นข่าวดีมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆ ดีใจแทนทุกคนเลยจริงๆ ที่เป็นชาว LGBTQ เหมือนกัน แล้วก็หลังจากนี้ก็หวังว่าจะได้ยินข่าวดีทุกๆด่านไปนะคะ ในวันที่ 8 กรกฎาคมนี้นะใครรอฟังข่าวกฎหมายนี้อยู่บ้าง ลองมาคอมเมนต์แชร์กันหน่อยเดี๋ยวอีฟมาอ่านเหมือนเดิมค่ะ